สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ ครับ วันนี้ผมจะมา อ่า อธิบายถึงการตัดแต่งกิ่งโคนมะระครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตัดแต่งกิ่งโคนมะระนี่ผมจะเริ่มทำประมาณตอนอายุมะระได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าวันครับ อ่า มะระจะขึ้นอยู่ประมาณสัก อกเรา ประมาณอกหรือ หรือประมาณหัวเราเนี่ยครับ เราก็ตัด ผมจะตัดแต่งกิ่งข้างล่างออกให้หมดเลย เนี่ยฮะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับเนี่ย ไล่ขึ้นมาครับ เนี่ยฮะ มาถึงรอยที่มันมีใบมีอะไรอยู่ อันนี้คือตัดรอบแรกนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นมาก็ รอไปอีกสักประมาณ สิบยี่สิบ วัน เขาก็จะแตกกิ่งกิ่งสาขาด้านบนออกมา เพราะว่าเราบีบเขา เราแกล้งเขาให้ ให้เขา ไปแตกข้างบนแทนข้างล่าง สารอาหารก็ จะขึ้นไปข้างบนแทนที่อยู่ข้างล่าง ถ้าไม่งั้นข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ย ข้างล่างนะครับ จะมีแต่กิ่งเขา แล้วก็ใบปกคลุมที่ดิน ทีนี้การรดน้ำของเราเนี่ย ผมจะใช้ อ่า ท่อ พี อี แล้วก็ปีกผีเสื้อครับ รดน้ำ เดี๋ยวรดน้ำ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ อ่า จะบอกวิธีการตัดแต่งกิ่งโคนก่อนครับ เนี่ยฮะ สวนผมมองไปทะลุนู่นเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ ทั้งสวนครับผมไล่ตัดแต่งกิ่ง เนี่ย เราจะตัดเขาขึ้นมา แล้วเขาก็จะแตก พอเราตัดเขากิ่งเขาแล้วตัดกิ่งข้างล่างด้านล่างด้านล่างขึ้นมาใช่ไหมครับ ตัดขึ้นมาปุ๊บ ข้างบนเขาก็จะแตกกิ่งสาขาขึ้นออกเป็น ไปทั่วครับ แล้วอีกประมาณสัก สามสิบวัน สามสิบวันผมก็จะมาไล่ข้างล่าง ไล่โคนอีกรอบหนึ่งด้านล่าง อีกรอบหนึ่งครับ ให้เขา ให้เขาโป่ง พอเขาโป่งแล้วทีเนี้ย พวกเชื้อรา พวก เอ่อ หนอน พวกแมลงที่เขาจะปกคลุมอยู่ที่ดินหนอนเนี่ยครับ พวกหนอน พวกอะไรที่เขาอยู่ที่ดินเนี่ย เขาก็จะขึ้น ถ้าเราฉีดยาไม่ทั่วถึง เขาก็จะขึ้นมา แต่ถ้าเราติด เราตัดอย่างนี้แล้วปุ๊บ พื้นเราก็จะสะอาด การดูแลก็ง่าย เชื้อราที่อยู่ตามดิน อะไรต่างๆที่จะขึ้นไปตามใบก็ ยากหน่อย ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ทั้งสวนนะครับ ว่าเป็นยังไง เนี่ยฮะ นะครับ พอเราตัดเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกข้างบนเองไม่ต้องกลัวครับว่า มะระเขาจะ เอ้ย ตัดแล้ว กิ่งน้อย ผลจะไม่ดก ลูกจะไม่มี อะไรแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ธรรมชาติของเขา เขา เขา เขาดกอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราดูแลเขาให้ดีแค่นั้นเองฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ผม เดี๋ยวผมซูมไปปลายร่องให้ดูทางนู้นมุมนู้นครับ ผมตัดโล่งทั้งสวนครับ จะไม่ให้ มีใบมาปกคลุมด้านล่าง นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูทุกร่องเลยนะครับ ทุกต้นเลย มะระบางพันธุ์นะครับ เอ่อ ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ย พอเวลาเขา เอ่อ จะออกลูกประมาณสัก สี่สิบ วัน สามสิบ วัน สามสิบห้า วัน เขาก็จะเริ่มออกดอกออกลูกแล้ว ทีเนี้ยพอบางสายพันธุ์เนี่ย ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งโคนข้างล่างเนี่ย คือผมทำมาได้จากที่ผมพูด ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งโคนข้างล่างเนี่ย อ่า พอเขาออก ออกลูกปุ๊บ สารอาหารที่อยู่ที่ใบเขาเนี่ย เขาจะเหลือง พอเขาออกลูกปุ๊บ สารอาหารถูกนำไปใช้ที่ลูกที่ผลหมด ทีนี้ใบที่เขาอยู่ด้านล่างสุดเขาก็จะเหลือง เหลืองเหมือน เหมือน เหมือนเป็นโรคพวกกาบใบแห้ง เป็นพวก เชื้อรา เป็น เป็นอะไรแบบเนี้ย คือพอเขาอ่อนแอปุ๊บ โรค โรคก็จะขึ้นที่ใบเขา จะเป็นพวกเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่แบบว่า ผลออกใบเหลือง ฝนตกลงมา เชื้อราก็จะเข้าทันที ถ้าเราไม่ฉีดยาป้องกัน ถ้าเราไม่ทำอะไรไว้ก่อน แต่อย่างเงี้ย ผมตัดไปแล้วเนี่ย ผมตัดแต่งกิ่งโคนไปแล้วเนี่ย <coughs> การออกลูกของเขาเนี่ย พอออกลูกมาเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย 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 เขาออกลูกแล้วเนี่ย ออกลูกเยอะแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย พอออกลูกมาปุ๊บ ใบข้างล่างเนี่ย เขาก็จะไม่เหลืองเลย เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ย พอลูกเขายาว ลูกเขาออกมาเนี่ย ลักษณะเนี้ย ใบสังเกตใบด้านล่างครับ เขาจะไม่เหลืองเลย แต่ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งข้างล่างเนี่ย ใบ ใบข้างล่างเนี่ย ออกลูกปุ๊บ เขาก็จะเหลือง เขาก็ เขาก็ จะหมดอายุของเขาไปตามธรรมชาติ ทีนี้การหมดอายุของเขาก็จะมีผสมด้วยเชื้อรา อ่า ที่มากับน้ำฝน พอฝนตกปุ๊บ กระเด็นดินกระเด็นขึ้นมาเกาะ คราวนี้มันก็จะเริ่มสะสมไปเรื่อยๆ มันจะเกิดการเป็นหมักหมม อากาศไม่ถ่ายเท การทำร่องที่แคบ ปลูกต้นที่ถี่ ก็จะทำให้เชื้อราเข้าง่าย นี่ฮะ ลองดูนะครับ ตรงนี้ผม ผมลืมจริงๆว่า <laughs> สวนเนี้ยผมปลูกไว้กี่วันละ ลืมจด ลืมจดไปก็เลยไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ แต่ผมคาดเดาว่าตรงนี้อยู่ประมาณ สามสิบกว่าวัน เนี่ยเขาเริ่มออก ออก ออกดอก ออกดอก ออกลูก เนี่ยดอกออกลูก ติด เริ่มติดแล้วครับเนี่ย บาง บาง บางลูกก็ไม่เกินอาทิตย์นี้ก็มีจะได้เล็มเป็นมีดแรกบ้างนะครับ เนี่ย อันนี้ผมแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการตัดแต่งกิ่งโคน บางคนเขา เขาจะบอกว่า เฮ้ย ถ้าตัดแต่งกิ่งโคนอย่างเงี้ย มันจะทำได้เหรอ คุณทำน้อยนี่ อย่างเราทำทิ้ง ยี่สิบ ไร่ สามสิบ ไร่ ใช่ครับ คุณทำ สิบ ไร่ ยี่สิบ ไร่ หรือจะทำกี่ไร่ก็แล้วแต่ คุณต้องมีแรงงานอยู่แล้ว ในการบริหารการจัดการของสวนคุณต้องมีอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะเอาใจใส่กับ กับเขาแค่ไหน อย่างผมทำคนเดียวเนี่ย หนึ่งกระป๋อง ประมาณ สี่ร้อย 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 หลุม เนี่ย ผมทำคนเดียว ผมก็ค่อยจัดการระบบของผม การถอนหญ้า การตัดแต่งกิ่งโคน การพ่นยา อะไรต่างๆ ทำคนเดียวเองครับ การจับกิ่งจับแขนง เออ ก็มีข้อดีอย่างหนึ่ง คือพันธุ์สายพันธุ์เนี้ย ผมไม่ค่อยจับกิ่งแขนงเท่าไหร่ เขาจะขึ้นของเขาเองโดยอัตโนมัติครับ น้อยที่เขาจะ เอ่อ ร่วงลงมานอกจากว่าลมแรง ซึ่งตอนนี้ลมแรงครับ แล้วตอนนี้ฝนไม่ตก ลมแรงมาก เอ่อ กิ่งเขาก็จะร่วง เนี่ยผมก็เพิ่งมาเดินจับไปเหมือนกัน เขาเริ่มออก ทยอยออกลูกแล้วครับ เนี่ย ออกให้เห็นละ เนี่ยครับ ดูนะ เดี๋ยวเราส่องให้ดู ทีนี้เราก็จะเห็นฝั่งนู้นเลย เห็นไหมครับ พื้นของผมจะโล่งหมด อากาศจะถ่ายเทหมด ลมเวลาลมพัดเข้าพัดออก เชื้อโรคก็จะเข้าน้อย เวลาฝนตกการอับชื้นของดิน การรดน้ำที่แฉะเกินไป ขังเกินไป มันก็เกิดให้การเชื้อโรคเข้าทำลายได้เร็วขึ้น นี่แหละครับ พอดีผมเพิ่งตัดไปเมื่อวันสองวันที่แล้วครับ ผมก็เลย อ่า มาทำอัดคลิปให้ดู ว่าการตัดแต่งกิ่งทำยังไง เป็นยังไง แต่ผมไม่มีภาพตอนตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่ามันถ่ายทำค่อนข้างยาก เพราะว่าคนเดียว เนี่ยฮะ ดูนะครับ โล่งเลยครับ โล่งเลย เนี่ยครับ ตัดออกเลยครับ กิ่งที่แขนงที่ออกมาเนี่ย หลังๆเนี่ย หลังจากที่เราตัดเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อย่างที่ผมตัดไปแล้วเนี่ย เขาก็จะออกมาอีก เนี่ย เราก็ตัดทิ้งใช้กรรไกรครับ เนี่ย เหน็บ เหน็บ เหน็บตามกิ่งครับ กิ่งที่เขาอยู่ด้านล่างแยกออกมาฝั่งเนี้ย ผมตัดทิ้งหมดเนี่ย อันนี้รอยตัดครับ เนี่ย รอยตัด เขาจะเลื้อยตรงเนี้ยเต็มเลย อ่า ผมก็ตัด ตัดออกให้เขาสูงขึ้นให้เขาโป่ง เขาก็แข็งแรง เขารีบโต เขารีบแตกกิ่งอีกทีนึง เพื่อ เพื่อ เพื่อสะสมอาหาร เพื่อความเจริญ เพื่อความอยู่รอดของเขา นะครับ เนี่ย ลูกแรกๆก็จะป้อมๆหน่อยครับ เดี๋ยวพอเขาได้ที่ปุ๊บ เขาก็จะยาวของเขาเองเลย นี่ครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ อ่า ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่ง ตัดยังไง ทำยังไง คอมเมนต์ไว้ได้ครับ หรือ เอ่อ โทรปรึกษาผมได้ เดี๋ยวผม ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด หรือว่าภาพไม่สวย ภาพใส่ไปใส่มาก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ฝากแชร์ โอเคนะครับ ครับ ขอบคุณครับ